มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะป้าแจ๋ว
สวัสดีครับ
พี่ชายสวัสดีค่ะตายแล้วผู้กำกับคิวทองของเรา
อะไรเวลามีน้อยรีบๆพูด
โอเคโอเควันนี้ค่ะ
มนต์รักเพลงสวรรค์ Sound of Music
ครับ
ป้าแจ๋วมาทำอะไรฮะ
มากำกับ
อาจจะเป็นนักแสดงก็ได้ค่ะจะไป
มาเป็นคุณแม่ของเด็ก
เป็นละครเวที
ๆใช่ครับ
เป็นละครเพลง
ใช่ครับ
เรื่องที่เป็นตำนานที่มีการแปลกันเป็นสิบสิบภาษา
ใช่ครับ
ได้ชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก
ครับ
เคยทำเป็นละครของเวทีของไทยไหม
ยังครับ คือเคยแต่ว่าแสดงอย่างอย่างอย่างเป็นเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้
นี่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นครั้งแรก
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นครั้งแรก
ป้าแจ๋วทำได้นะเป็นเรื่องเป็นราว
อุ้ยป้าแจ๋วทำเก่งไหมคะพี่ยุทธแต่ว่าปกติเนี่ยเห็นทำแต่ละคร แต่ว่าคราวนี้เป็นละครเวทีที่เป็นแบบ musical ด้วย
จริง ๆ แล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบละครเพลงมากๆ แล้วก็ชอบซะจนไม่กล้ากำกับ เพราะกลัวจะทำได้ไม่ดี
แล้วคนคนจะกดดันคาด
ใช่ครับ
แต่ที่สุดก็เลือกที่จะทำแบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ครับ
นะฮะได้คุณชาย
ครับ
มารับบทเป็น
ผู้พันเกี่ยว
ครับ
เสียงดูพยายามจะเข้มข้นตื่นเต้นเหรอฮะ
ครับตื่นเต้นมากยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
เหรอ แล้วใครเป็นนางเอกแล้วเนี่ย
นี่ครับ
ค่ะ ดาวค่ะ
โอเคนะฮะความจริงจะมีนางเอกสองคน
ใช่ครับมีน้องฟางอีกคนหนึ่ง
สลับกันเล่นนะ
สลับกันเล่นครับ
วันนี้เชิญมาสักคนหนึ่งเป็นตัวอย่าง และนี่แน่นอนก็คือลูกๆของคุณใช่ไหม
ลูกๆชายทั้งนั้นเลยครับ
ถูกไหมฮะ
ในชีวิตจริงไม่มีครับแต่ว่า
นำโดยน้องกวาง
บอกเลยครับ
น้องกวาง
สวัสดีค่ะ
นะฮะแล้วก็ไล่เรียงกันมาเอาแนะนำตัวหน่อยพ่อคุณ
ผมเด็กชายภูวินตั้งศักยืนเล่นบทเป็นฟรีดริกครับ
อ้าวถัดมา
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงขวัญแก้วเรืองตระกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อขวัญ วันนี้รับบทเป็นลุยซ่าค่ะ
อ้าวถัดมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปิมิตาเต็มอุดมภาค ชื่อ ชื่อเล่นน้องมามีค่ะ รับบทเป็นเกรเทลค่ะ
อ่าถัดมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรณิตเลาสบินประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอาอายค่ะ รับบทเป็นนาต้าค่ะ
อ้าวถัดมา
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงละลินศรีอัศกุล ชื่อเล่นชื่อพิน รับบทเป็นบริกิต้าค่ะ
และถัดมา
สวัสดีครับผมเด็กชายสัญชัยอัศวทวีโชคน้องแน่นนะครับ รับบทเป็นเคิร์ดครับ
อ้าวน้องกวางเป็น
เป็นลิเซลค่ะ เป็นพี่สาวคนโตค่ะ
คนโตเลยนะฮะกี่คนนะ
เจ็ดครับ
ค่ะ
เลี้ยงไหวเหรอ
ถึงถึงได้ต้องมีพี่เลี้ยงมาช่วยเนี่ย
คือถ้าเราจะคุยอะไรกันต่อไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพ
ครับ
ผมอยากจะให้แสดงสักชุดหนึ่ง
ดีครับ
แล้วเราจะเห็นภาพเลยว่ามนต์รักเพลงสวรรค์ Sound of Music เวอร์ชันสองพันสิบห้า แบบของไทยป้าแจ๋วกำกับมันเป็นยังไง
ครับ
เพราะตอนซ้อมผมยังขนลุกเลย โดเรมีที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เด็กๆพร้อมนะ
ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะเชิญครับ
พร้อมแล้วออกไป
พร้อมแล้วออกเลยครับ
อุ้ยโทษค่ะลูก ใจเย็นๆระวังนะระวังนะ ดนตรีคืออะไร
รู้จักก่อน จงฟังที่จะสอนให้ดี อ่านหนังสือเรายังเริ่มด้วย
A B C
เมื่อร้องเพลงก็ต้องเริ่มด้วยโดเรมี โดเรมี โดเรมี นี่คือสามโน้ตแรกเริ่มแต่เดิมที โดเรมี โดเรมี โดเรมีฟาโซลาที งั้นเดี๋ยวจะหาวิธีจำง่ายขึ้น ฟังนะจ๊ะ โดคือกวางแม่กวางย่างเยือง เรคือแสงเรือเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟ้าไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่เจ้าเอาเอาเอาเจ้า คือกวางแม่กวางย่างเยืองเรคือแสงเรือเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟ้าไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่เจ้า ที่กวางแม่กวางย่างเยืองเรคือแสงเรือเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟ้าไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่เดิมโดเรมีฟาโซลาทีโด โซโด เอาละเด็กๆ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาร้องพร้อมกันเลยดีกว่า มา จัดแถวเลยจ้า พร้อมนะ โน้ตเหล่านี้เพียงเราเข้าใจ เราย่อมร้องเพลงใด ก็ได้ เธอคือกวางแม่กวางย่างเยืองเรแสงเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟ้า นั้นไม่ยังหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่ โด โดคือกวางแม่กวางย่างเยืองเรคือแสงเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉันฟ้าไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาซอยผ้าเก่าหยิบเอามาซอยถัดไปจากโซคือลาถัดไปจากโซคือลาบ่ายลงก็ชงแต่ชาชงแต่ชาแล้วก็วนกลับมาที่โด แล้วก็วนกลับมาที่ โด ที ลา โซ ฟา มี เล โด เจ้า
สนุกมาก
ตัวเล็ก เมื่อกี้มีเซเล็กน้อยนะตอนจะวิ่ง
น้องยุทธไม่แซวน้อง
น่ารักมาก กำกับยากมากใช่ไหมฮะ
ยากมากเพราะว่าจริง ๆ เด็กๆเนี่ยเรามี cast สองชุดเป็นสิบสองคน
อ่า
แล้วเป็นสิบสองคนที่คุยกันตลอดเวลา แล้วก็ดื้อซนที่สุดเลย
กว่าจะได้วันนี้นะฮะ
โอ้โห
ตีมาเยอะไหม
ตีไม่เยอะแต่ขู่ว่าจะขังห้องน้
แล้วพี่ชายล่ะคะทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขู่ด้วยเหมือนกันครับ
ขังห้องน้ำเหมือนกันเหรอคะ
ไม่จริงเลยค่ะ
ออกมากลมกล่อมมากนะฮะคุณดาวโอเกตนะครับก็คือคุณณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์สอนศิมเสถียรนะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเล่นกับเด็ก
ก็หนูชอบอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเวลาอยู่กันก็จะแบบแอบลดอายุลงไปด้วย แล้วก็แอบไปเล่นกับน้องๆด้วย บางทีก็โดนพ่วงกับดุเหมือนกันว่าไปเล่นกัน
ๆคุณชาย
ครับ
คือต้องบอกนี่เล่นละครเวทีเคยเล่นแน่
เคยเล่นมาสองเรื่องแล้วครับนี่
ๆแต่คงจะไม่เหมือนกับเรื่องนี้ เรื่องนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบชวนฝันน่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะนี่ขนาดมาแสดงแบบฉากไม่เต็มที่
ครับ
และในห้องส่งไม่ได้อยู่บนฉากจริง
ใช่ครับ
เรายังดูเหมือนกับชวนฝันเหมือนกับเข้าไปวิ่งเล่นด้วยไหมคุณเอกราชเราเองนะ
ใช่ค่ะ สนุกสนาน
มีความสุขมาก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันทำได้จริงๆ
ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
เรื่องราวเนี่ยจริง ๆ ทุกคนก็รู้จักถ้าถ้าเป็นรุ่นเอ่ออายุ
ผมไม่รู้จักเลย
จริงเหรอจริงคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวของแม่ชีฝึกหัดคนหนึ่งชื่อมาเรีย ซึ่งต้องมาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของเด็กๆเจ็ดคนให้ครอบครัวฟอนทรัพ family
อีตอนนี้เป็นพ่อม่าย
ใช่ แล้วก็ภรรยาไม่มีแล้วก็เลยปกครองลูกๆเหมือนทหาร เพราะฉะนั้นลูกๆก็เลยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะแต่คนนี้เป็นคนนำความสุขกลับมาด้วยเสียงเพลงอีกครั้งหนึ่งทำให้ครอบครัวนี้กลับเป็นครอบครัวอีกครั้ง และตอนท้ายของเรื่องเนี่ยมันก็มีเหตุให้บังเอิญนาซีต้องเข้ามาในประเทศออสเตรีย ครอบครัวนี้เนี่ยถึงจะรักประเทศชาติแค่ไหน แต่ก็มีความรู้สึกว่าเขาคงไม่ยอมให้กับนาซี ก็เลยต้องอพยพตัวเองย้ายถิ่นฐานด้วยการเดินข้ามเขา
อ๋อ ก็เลยมีฉากสวยๆระหว่างเดินข้ามเขาด้วย
ใช่ไม่มีมีภูเขาจริง
ๆ ในในละครใน
ในละ
ใช่ครับเราจะยกภูเขามาไว้ที่โรงละครเลยค่ะน้องมะปราง
จริงค่ะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นฉากที่มันต้องเป็นภูเขา
ใช่ครับ
มีทุ่งหญ้า
ใช่ครับ
มีหิมะด้วยมั้ง
ก็ไม่ถึง
นึกว่าจะเอาหิมะด้วย
โอ้โหคงลำบากครับ
นะฮะ Sound of Music คุณคุณชายคงรู้จักมานานแล้วเรื่องนี้
รู้จักมานานแล้วครับ ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ คือได้ยินใช่ว่าเหมือนหลาย ๆ คนเนี่ยแหละที่เคยได้ยินเพลงของละครเรื่องอ่า The Sound of Music มา แล้วก็โตขึ้นมากับเพลงพวกนี้
เคยคิดว่าจะได้เล่นไหม
ไม่เคยคิดเลยครับ
นะฮะ
แต่จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าที่ที่ได้เล่นเนี่ยจริง ๆ แล้วคือต้องขอบคุณป้าแจ๋วมากเพราะว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งป้าแจ๋วก็โทรมา แล้วก็คืออยู่ในช่วงที่เพิ่งกำกับเสร็จแล้วกำลังแบบรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ แต่พอป้าแจ๋วโทรมาปั๊บอยากเล่นละครเพลงไหม ตอบ
เติมพลัง
รับทันทีเลยเพราะว่าคือจริงๆแล้วมันคืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุด แล้วมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สำหรับนักแสดงอย่างเดียวนะพอถึงเวลาจริงๆแล้วชายเชื่อว่าเวลาคนได้ดูเนี่ยเขาจะกลับไปพร้อมกับความสุขเต็มอิ่มแน่นอน
ทำไมเลือกคุณชาย
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชายเนี่ยเราเคยไปดูตอนเขาเล่นเรื่องนางพญางูขาวเขาร้องเพลงได้และเรื่องนั้นยากกว่าเรื่องนี้เพราะมันเป็น sung through คือร้องทั้งเรื่อง แต่ที่สำคัญคือชายเนี่ยมี character ของความเป็นคุณพ่อที่รักเด็ก และที่สำคัญคือตัวใหญ่มาก
และเป็นทหารด้วย
เป็นผู้การมันเหมาะมากเบอร์ให้ร้องเพลงก็ได้
เหมาะมาก ได้ด้วย
บุคลิกคุณพ่อรักเด็กหรือว่าไม่
รักเด็กค่ะเขารักเด็กค่ะ
ให้ตัวเล็กตอบดีกว่าพี่ชายรัก
ชอบพี่ชายไหมคะ
ชอบค่ะ
ทำไมต้องกัดฟัน ล้อเล่นล้อเล่น เพราะฉะนั้นวันที่สองถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ไหนฮะ
ที่เมืองไทยรัชดาลัยครับ
กี่รอบ
มีทั้งหมด
สิบแปด รอบ
สิบแปด รอบ
ใช่ครับ
นะฮะบัตรซื้อได้แล้ว
ซื้อได้แล้วตอนนี้ครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
นะ ผมดูบรรยากาศอย่างนี้ยังอยากให้ไปดูกันเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วละครเรื่องนี้เราทำมาเพื่อต้อนรับเดือนแห่งครอบครัวโดยตรงเลยนะเดือนเมษา
เมษาเดือนครอบครัวฮะ
ใช่ครับ อยากทำให้ทุกครอบครัวรู้ว่าความรักที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าความรักที่ประสานกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก
เพราะฉะนั้นละครเพลงเวทีเรื่องนี้เป็นครอบครัว
ๆ ใช่ครับ
เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
ใช่ครับ
สิบแปด รอบ สองถึงยี่สิบหก เมษายนนะฮะ
ใช่ครับ
เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมฮะและเรามีอะไรมาโชว์อีกสักชุดไหม
มีครับ
นี่ครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
ผู้การ
ครับ
พร้อม
อยากฟังพี่ชายร้องเพลงมาก
ที่สุดนะฮะเชิญครับ
โอเค มา
ผู้พามีชีวา ด้วยมนตราแห่งดนตรี ด้วยเพลงชื่นชีวี ที่มีมานานนาน ผู้พารื่นฤดี ด้วยดนตรีกองกังวาน อยากโปงอยากขับขานให้ชื่นบาน บานใจ ชื่นใจ ใจเรานั้นประหนึ่งผิดปีกบิน ดุจดังนกพกพินพร้อมจะบิน ยังยอดไม้ ล่องลอยดุจระฆังที่ก้องดังตามสาย ลมที่โชยชายไปไกล
ภูผาช่วยบรรเทา หัวใจเราเมื่อเดียวดาย ความเหงาเศร้ามาลาย เมื่อแม่ไม้บรรเลงเต็มเตือนชื่นกมล ได้ด้วยดนตรีนี้ เอง อยากร้องเพลง อีกครั้ง ขอบคุณนะมาเรีย ที่ช่วยนำเสียงเพลงกลับมาในบ้านผม ให้ผมได้กลับมาร่าเริงและช่ำเย็นดุจดังเป็นธารน้ำที่กระเซ็น ยามรินไหล ขับขานปานนกไพร ที่ใฝ่ใจเพลงทำนองขับร้องเพลง ภูผาช่วยบรรเทา หัวใจเราเมื่อเดียวดาย ความเหงาเศร้ามาลาย เมื่อแมกไม้บรรเลง เต็ม ชื่นกมล ได้ด้วยดนตรี นี้ อยากร้องเพลง อีกครั้
โอ้ย
เป็นไงบ้างปราง
หนูอยากดูมาก
ขอเชิญคุณดาววรชัยเลยนะฮะคนจัดใช่ไหมฮะเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาไม่ได้เตรียมตัวเข้ามานะคะ แต่งตัวไว้รุ่น
เอาไม่เจอตัวเขาไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะเขามาควบคุมการผลิตนะฮะป้าแจ๋ว
ครับ
น่าจะสนุก
สนุกครับจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเด็กๆเนี่ยเราคัดเลือกมาจากเด็กตั้งสามร้อยคนกว่าจะเหลือแค่นี้ แล้วก็ทุกคน
ตัวเล็กนี่ด้วยนะ
ด้วยครับ แล้วก็เก่งมากแล้วก็ทั้งเรื่องเนี่ย เด็กๆจะได้แสดงความสามารถหมดเลย
โอ้
อืม
ย
นั่นแหละฮะน่าน่าชื่นชมนะฮะ
เป็นดาวค่ะ
ตัวเล็ก อยากเป็นแบบพี่ชายแต่กี้ที่ยืนอยู่แล้วอยู่ดีเข้ามากอดทีละคนทำได้ไหม
ได้ไหมก่อนลุงยุทธได้
เรา
กอดแน่น
ไหมคะ
นำทีมทำได้ไหม
ดูคลิปก่อนนี้นะ ได้ได้ได้
เอ๊ะ พรุ่งนี้ค่อยมาตอบก็ได้น้องน้องกวางเป็นอะไรเป็นยังไงเล่นเรื่องนี้
ก่อนเลยก่อนก่อนแล้ว
กอดกอดกอดแล้ว
ก่อนเร็วก่อน
เริ่มสิเริ่ม นี่มาเกาะต้นไม้หรืออะไรครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นน้องกวางเป็นยังไงอาเชิญชวนท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะก็อยากชวนทุกคนนะคะมาดูละครเพลงมนต์รักเพลงสวรรค์ค่ะพวกเราตั้งใจมากจริงๆก็เด็กๆทุกคนพยายามแล้วก็ฝึกฝนเป็นอย่างดีเลยค่ะ
นะฮะคุณดาว เป็นยังไงฮะ
เป็น ไม้ให้
บรอดเวย์ระดับโลกนะคะ มาสู่เมืองไทยฝีมือคนไทยนักแสดงไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
อืม ครับ
มอบความสุขหวังว่าจะเป็นความความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวที่ลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะร่วมกันมาทำกิจกรรม มีความสุขร่วมกัน
นะฮะเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับครอบครัวเดือนแห่งครอบครัวผมเชื่อมือที่ได้ดูตัวอย่าง
ใช่ครับ ครับ
ป้าแจ๋วกำกับด้วยนะฮะ
ครับ
คุณชายเจ้าบทบาทเล่นแล้วนี่แสดงออกให้เห็นสองเพลงเมื่อสักครู่หนูกวางไม่ต้องพูดถึงและทุกคนนะฮะนี่ก็เคยเจอกันใช่ไหม สวัสดีครับโดยเฉพาะตัวเล็ก
น้องแน่น ตัวเล็ก
ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ครับแล้วไปพบกันนะฮะสองถึงยี่สิบหกเมษายนมนต์รักเพลงสวรรค์สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับ
ร่าเริง